สวัสดีครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันทุกๆวันศุกร์ มีเรื่องราวดีๆ พูดคุยกันนะครับ วันนี้มีคนผู้ชมคุณผู้ฟังบอกว่า ยุคยากข้าวหมากแพง เราจะทำยังไงดี คุณด้วงอยากเจออยากมีเงิน จะทำทุกวิถีทางให้ได้เงิน หรือรวมไปถึง จะทำธุรกิจ อะไรที่อาจจะเป็นสีเทา หรือเป็นอะไรที่ ในรูปแบบที่ กึ่งๆแล้วได้เงินมามาก เขาถามผมว่าเราควรทำไหม ถ้าถามผม ผมก็ตอบไปแบบเชิงลึกนะครับว่า คนเราต้องอยู่ได้ด้วยคุณธรรม แล้วมันจะทำให้เราอยู่ได้ เขาก็มีคำถามมาอีกครับว่า แล้วคุณธรรมมันจะไปช่วยอะไร มันต้องมีเงิน มันถึงจะช่วยได้ ผมก็ตอบไปแบบลึกๆเข้าไปอีกว่า พอเรามีคุณธรรมเนี่ย แล้วมันก็จะได้เงินตามมา พอฟังแล้วมันก็ยังเป็นการขัดแย้งอยู่ดีว่าเฮ้ย มันจะมีคุณธรรมแล้วเราจะเงินได้ไง เราต้องการใช้เงินก่อน เพราะฉะนั้นผมกำลังจะขยายความสั้นๆ จริงๆ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องคุณธรรมเนี่ย มันอาจจะต้อง ให้คนที่ไปถึงจุดนั้นแล้วก็มีความเข้าใจ stable ก่อน แล้วเราจะเข้าใจคำว่าคุณธรรมได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าคุณธรรมเนี่ยเราจะดูได้ว่าทำไมสมัยก่อนเขาเรียกคหบดี ดังนั้นคหบดีเนี่ย ก็จะมีความมั่นคง มีความแข็งแรง หรือมีความซื่อสัตย์ นะครับ ก็โยงกลับไปคำโบราณเรานะครับ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน แล้วก็เป็นเรื่องของการที่ เราเนี่ยจะต้องทำอะไรที่มีความชัดเจน แล้วก็ ทำความดี แล้วความดีมันจะสะท้อนกลับมา ก็เปรียบเสมือนนะครับว่า ถ้าเราทำอะไรมันก็ได้อย่างนั้น ทีนี้ส่งผลเนี่ยมันอาจจะส่งผลช้า วันนี้เราจะไม่มีกินยังไง เราจะมานั่งห่วงเรื่องคุณธรรมแบบไหน ทำไมเราต้องมาห่วงเรื่องคุณธรรม ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ใครที่เก็บเงินได้ แล้วเอาไปส่งคืนตำรวจแล้วส่งคืนเจ้าของ ถามว่าคุณเอาไปใช้ได้ไหม ก็ได้ แต่คุณก็ใช้เราจะสังเกตว่าของที่มันร้อนๆเนี่ยมันได้มามันก็หมดไป แล้วมันก็ไปใช้ในทางที่ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่พอเราคืนไปปุ๊บเนี่ย อันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ พอเราคืนหรือว่าสมมติเราเก็บเงินได้สัก10 ล้านแล้วเราไปคืนเขา โอเค เจ้าของเนี่ยเขาดีใจแน่ เราทำให้คนเขาไม่ทุกข์ คลายกังวล ตัวเราลำบากแล้วเรายังเอาเงินไปคืนเขา ก็มันเราต้องคิดอย่างนี้มันไม่ใช่ของเรา พอเราคืนเสร็จ เขาอาจจะมีน้ำใจตอบแทนเรามา เอาเรารับก็ได้ไม่รับก็ได้ เพราะเรามีคุณธรรม แต่ว่าพอเขาประกาศให้หรือเขาพูดให้ว่าคนตระกูลนี้คนชื่อนี้ เป็นคนที่มีคุณธรรม ต่อไปจะมาทำงานที่ไหน ใครก็อยากรับ แล้วมันก็จะส่งผลคือยาวเพราะเขาเชื่อถือว่าเราเนี่ย ขนาดเก็บเงินได้ไม่มีจะใช้เรายังคืนเขาเลย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับผมถึงอยากให้ทุกคนนึกถึงคุณธรรมมากกว่าเรื่องเงิน เรื่องเงินเนี่ยมันตามมาครับยังไงมันมาแน่นอนแต่คุณต้องมีคุณธรรมคุณต้องสร้างความเชื่อถือแข็งแรงให้กับตัวคุณเองก่อน นะครับแล้วสิ่งต่างๆมันจะตามกลับมานะครับถ้าเราจะขยายความเรื่องนี้ก็คงจะต้องพูดกันเป็นซีรีส์ไปยังไงรายการสุขสบายสไตล์ทองด้วงนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นประโยชน์แนวทางกับคนที่รู้และไม่รู้นะครับรายการสุขสบายสไตล์ทองด้วงมุ่งเน้นเพื่อให้คน ทำดีขอบคุณครับสวัสดีครับ